อ่ะหอย
รอบสี่สิบแคสรอบสี่สิบแคส ตูต้องได้ตูมาแล้วมาแล้ว
เอ้า
เอ้าตอนไหนวะ
ไม่มีใครอยู่เลย
ไม่มีใครรอดเลย
เอ้ากดผิดชิบ
อะไรวะ
กดผิดกดผิดแอดกดผิด
หาย สมอด
Come on come on
ตลอดน้ำ ตลอดจริงเลยได้
เนี่ยพี่โอ๊ตอยู่กิวล่าทุกกิวอ่ะคุณไม่ใช่กิวนักล่า
แล้วพี่โอ๊ตเขาไปเข้าคิวอะไรอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
จะ
ใครคนเดียวว่าลีโอเหรอ โอ้แอดมัน assassin มันใช้ skill นั้นได้นะ
ตาที่หกตกกระปี
skill เพิ่ม buff อะวิ่งเร็วอย่างเงี้ย โอ้ว่าโกงมากๆอะ แล้ว mage ก็พอตกไปแล้วก็กดบิงขึ้นมา
ไม่น่าจะบินไม่ถึงมาก
รอบที่หกตกกระปี
พูดพันลิ้นมาแล้ว
จู่ๆก็ได้แคสมาสิบ
รอบที่หกพันแคส
ผมนี่แข็งเลยใครยังวะพร้อม
มาแล้ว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  บล็อกไหนบล็อกไหน
นั่งไงนั่งไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ทันว่ะ
ไม่ทันว่ะ เหลือใครวะ
เฮ้ยไออ่องรอดอ่ะไอหลองไออ่องเอ้ยไออ่องอ่อง
เหลือห้าคน
ไม่ต้องเล่นอีกด้วยอ่องคนยังยุ่งยากกับการเวล
งองอบีละไปวอละ ไปวอแคน ไอเคนต่ำ
วอ วอเป็นด้วยเหรอ
เอาวอเป็นวอมาหลายรอบแล้ว
กิจกรรมไม่มีตั้งแต่บ่ายสามตอนนี้เลยมาครึ่งชั่วโมงยังไม่ถึงรอบที่หกเลย
ยันยากโคตรๆเดี๋ยวรอบไปกี่นาทีวะง่ายกว่านี้อีกอะใช่ป่ะโจ
คุณรู้ไหมรู้ไหมเขาบอกบล็อกแหกตาเนี่ยเราเราเป็นคนเราเราเป็นคนบอกเชื่อไหม
ฮะ
ไอ้รู้แล้วมันอาจจะขยะโดนลบรู้แล้วทำลายใคร
จริง เราไปบอกเราไปบอกในแอดเราเราไปบอกในเพจว่าทำกิจกรรมบล็อกแหกจะรันได้ได้
อีริวไม่อยู่
จิวขายเซตให้เราก่อนเซต
ไอ้เบล
heavy อ่ะ
หมดเพจแล้ว
โดกับไอริวไม่เคยชนะเลย
จริง
เร็วเร็ว
ใช่ก่อน
ตบแข็งตบแข็งเหรอฮะฮะ
จะเสร็จไหมกิจกรรมจะไปวอลแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อตบแข็งเหรอ อืมอืม
จิวเอาชุดมาขายผมก่อน
ลบ
ตบแข็งตบแข็ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เติมแล้ว
โจวาราโฮราโอตา
โอ้โห
โอ้โหมันมอมันแหลกตอน
อยู่ได้
ไม่สองคน
จะเดินอ่ะเหลือใครวะ
ประมาณสามร้อยกว่าๆในเซิร์ฟเนี้ย
เย็ดเค
เหลือจิวกับใครวะ เอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยผมอยู่นอกปราสาท
วัดตาเฮล
ผมอยู่นอก
เหมือนไอ้บอลลูนอะ
อาจจะอะ
ตาเปี้ยวหัวควาย นะไม่ได้ใส่เกาะเลยเนี่ย ไม่ได้ใส่เกาะเนี่ย ได้ไม่ใช่แอดเอ้ยไม่ใช่ mage แล้วเป็น heavy
มาแล้วโอ้ไวมากรอบนี้ไวมาก
มันจะ drop เลยฆ่าตัวไหนแล้วก็ drop เลยถ้าฆ่าตัวใกล้ๆอะ heavy มันเป็นสายไปเช็ค
แต่ว่าแอดไม่ลงแล้วทีวะ
ใส่เกาะเดี๋ยวโจ้เดี๋ยวก็ตายแล้ว
วิ่งกระจายเดี๋ยวจะมาจกกันที่นี่ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก็ตายแล้วออกมันเล็งอยู่
เฮ้ยแอด
จะกลัวทำไมกลัวทำไม
เสียวแล้วเนี่ยตอนนี้เสียวแล้วเนี่ยเร็วแอด แอด
พวกดูเนี่ยไม่ได้ใส่เกราะยังสู้ได้ยังตบสู้นะตบสู้
เอาอย่าดังดิวะ
ฮะ
เอ้ยอะ อะ
วัดป่าเฮ้ยเฮียนั่นลอยอ้าวหาย
ไอ้อ่องเก็บโล่หินไป
ตอนไหนวะ แอดแม่งปัดเกิม
เฮ้ยใครมาวะ
โคตรยาก
ไม่ใช่มันมีคนนึงเป็นสาย
อืม
เฮฟวี่เอ้ยใช่สายกาด
ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ยาก
ใครวะเนี่ยที่ไล่เรื่อย เรื่อย
double double ยาก
ไอ้เชียด
เฮ้ยปื้มปื้มถ้าเกิดปื้มปื้มถ้าเกิด
แอดแม่งโคตรเกรียน
ของอ่ะ
มีบล็อกแดงมีบล็อกแดงอันเดียวอ่ะ
ก็ไปที่บล็อกแดงไง
แล้วบล็อกขาวอ่ะ เออเนาะเผื่อหลอกเนาะ
ตบทีอันร้อยกว่าเขาจะไม่ช่วย
ไปห้องน้ำแป๊บให้คนยืนนิ่งๆแล้วก็ไปทำอย่างอื่นแต่สักพักมันเปิดบล็อกแดงมาโอ้โห
ฉี่แทบไม่ทัน
เฮ้ย
สับๆไหนไหนไหน
แล้วแล้วแล้วยิงแล้วยิงเพื่ออะไรอ่ะ
อุ้ยแอดเดี๋ยวเดี๋ยวแอดไม่กวนตีนอีก
นะ
เราจะทำแบบเร็วสัสๆเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็ดู
แบบเร็วสัส
โอ้โหเร็วอันนี้ก็เร็วเกินนะ
ไหน มายังมายัง เฮ้ย
เร็วแล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อย่าเพิ่งโอ้โหแอดเอ้ย ใครเหลือใครวะเหลือชัยกับใครวะไอ้ชัยกับบอลลูนนะ
อ๋อ เฮ้ยรู้แล้ว เฮ้ยรู้แล้วกิจกิจกรรมเล่นยังไงรู้ละคือมันไม่เร็วหรอกคือถ้าสมมติว่ามีคนเหยียบ แบบเท้าแตะบล็อกขาวปุ๊บใช่ปะคือบล็อกแดงจะหายไปเลย
คือกิจกรรมมันอย่างนี้เว้ยมันจะหาผู้ชนะแค่คนเดียวไงเขาก็เลยปรับให้แบบเหยียบบล็อกขาวปุ๊บบล็อกแดงหายหมดเลย
ใช่
ไปยืนขอบขอบไปยืนที่คนโล่งๆดีกว่าวะ
สองแก้ตัวหนึ่ง
อืมไปยืนไปไปไปยืนที่คนโล่งๆนะเว้ย
รอบหารสอง
มันจะมองเห็นง่าย
อืม
แต่มันก็ไกลเกินนะบางที
กระโดดใส่แม่งเลยทีเดียว
เมื่อกี้ผมเกือบจะถึงอยู่แล้วว่าเหลือไอ้บอลไก่ชัยมันจะเหยียบได้ไงวะ
เออเมื่อกี้ก็จะถึงมัน
ออกเข้าใหม่นี่โคตรเกรียนเลยนะเว้ย
พอพอพอแอดมาเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มาจากไหนวะ
อ๋อ บอกหารสาม
นี่ไงมาได้ไง
หารสามนี่คือเอาไป
เดี๋ยวโดนแบนในคนนั้นสักพักอ่ะประตูเปิดแล้วเลยนะครับ แอดไมหิวข้าวอะไรนะ
หิวข้าวหิวข้าว
หิวเข่าอยากกินเข่าคน
หิวข้าว
ข้าว
เฮ้ยทำไมทำไมไปเห็นเคียวอย่าง
เข้า
นี่นี่แอดมินหิวเข่าห
นี้วะ
เดี๋ยวโดนหิวข้าว
ิวเข่าอะ หิวเข่าเข้าใจไหม
เข้า
รอบหกสิบแคชสิบแคชกาย
หิวเข่า
แล้วหกสิบแคสหูรอบแล้วหกสิบแคส
แค่
โอ้
เย็ดเย่
ไก่แม่งก็ขยันต่อจริงนะกลัวคนแม่งชอบตามกันอ่ะเออ
พิมพ์เว้นแล้วยังจะเอามารวม
อ่า เนี่ยอยากต่อบล็อกขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นเรื่อยๆบอลลูนจำได้ไหมบอลลูน
ไม่เดี๋ยวกอง
แบบ
เดี๋ยวกองไป
อ่ำบอสรำคาญ
ปุ่มเขาล่องหนแล้วก็ทำ plugin เหมือน plugin เอาขวานอะเอาขวานแล้วก็เซตเซตอะไรพวกเนี้ย
เออไม่สนใจ
มาแล้ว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  ไหนวะ
ยังไงนั่น
โอ้มันเหยียบไวมากอ่ะ
มันต้องสุ่มไว้ต้องสุ่มดวงแล้วล่ะ
ใครพี่โอ๊ตกับใครน่ะ พี่โอ๊ตกับไอ้อัดนี่ว่ะ ใครนะ
ตาตา
สองคน
ตา
ก็แค่ทำเสียงปากอะ
ตา ตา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  ตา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  แมวซันชาติ จันชาติโต
เอาพี่โอ๊ตใช้เคียวเจ็ดร้อยแล้วแล้วเนี่ย
ก็ดูเวล
สัตว์อะ แล้วไปส่ง quest กับใครมามอฝอยมอฝอย
เออใครก็ได้
กิวโก้ไม่กี่คนเนี่ยทำไม
มึงอะแฟนในอนาคตอะโจ
พอเป็นเด็ก
<laughs> ไม่ใช่ละ
เฮ้ยทำไมทำไมกิวสร้างสร้างใหม่ทำไม
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
ทำไมกิวมันเป็นสีชมพูอ่ะ
โจ
สีม่วง
สีม่วง
ไม่มีไร
ไม่ใช่มันเพิ่งสร้าง
โจ ไอ้โจ
ตบตกเก้าอี้เดี๋ยว
เอ้ย
ดูดูดู
วอลแบบอากล่องนั่นดีกว่าวะ
เอาเป็นกล่องได้ไหมกล่องปีกสามร้อย
พยายามอย่างนี้แล้วเนี่ย อ้าว
ไปสีม่วง
ล้านเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
มาแล้วป่ะ
บล็อกแดง
เพื่อน เราโดนเตะว่ะ
ก็มึงต่อบล็อกไงจรันก็โดนเตะดิก็โดนแอดเตะอะแบบแบบแบบเตะ
ข้อหา เอ้า
อะไรเบิ่ม
เอ้ย
มืดอะ
เฮ้ย
อะไรอะ
ไอ้นั่นมันลอยได้ เฮ้ยผมว่าไม่มีบล็อกรอบนี้ไม่มีบล็อกผมไม่เห็นบล็อกเลยบล็อกขาวอะ
มันมืดอะ มันมืดอะไม่เห็นวอล์กด้วยอะ แล้วนั่นลอยได้ไงเอาเอา
เอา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 
เอา
เอา
มืด
รอบที่เจ็ด fail หมดเลยครับ
ไอ้โจ้จากตังค์ไม่ถึงหมื่นแป๊บเดียวฟื้นฟูมีเท่าไหร่รู้ป่ะ
แอดแลกโอ้โห
รู้สึกว่าเป็นเฮฟวี่มันยากนะเบิ่มแต่พี
มันคืออะไรนะ
วี พี มันรู้สึกแบบสบายหน้าจอโทเปีย
แอดมาหลุดไปแล้วนะครับ
อ้าวมีอยู่สองคนเหรอเพิ่ม
ใจเย็ดใจเย็ดเฮ้ยใจเย็ด
ใจเย็ด
ใจเย็น
ไอ้โจเป็นอะไรวะ
เพื่อนวิชาเบาเพื่อน
เออเออ หายใจลึกๆหายใจเข้าลึกๆ เฮ้ยบล็อกตรงนู้น
ปาปาตาคาโร่ดิ
ใครมันเหยียบวะ
ไม่มีใครได้เลย
มันเหยียบแล้วเลยอ่ะ
หมด
สภาพเลย
จบจบ